เป็นหลักฐาน
<laughs> ว่ามาด้วยนะพี่ป้อม <laughs> อันนี้พี่ป้อมไม่ไหวแล้ว
หมดสภาพหมดสภาพแล้ว
หมดสภาพ
หลักฐานจากช่วงคือหลักฐาน
<laughs> หลักฐาน <laughs> พาเราไปสะพานแขวนกัน
ไปไหมสะพานแขวนอ่ะ
ถ่ายหน่อยพี่เราไปถ่ายกันหน่อย อ๋อปิดใบเสมา
เหนื่อยหรือยังมา เหนื่อยแล้วไปนั่งรอบนรถนะ
อันนี้พระท่านทำวัดนะคะ
นั่งรอบนรถครับ
เดี๋ยวแว่น
ไปเร็วไปเร็วถ่ายตรงนั้นแล้วต่อแถวว่าสวย เรามาที่สะพานแขวนกันแล้วนะคะ สะพานข้าม โอคะสังขารสะพานแขวง สะพานแขวนนะคะ
ที่เป็นน้ำตกเขาบรรจบนะครับ
สะพานแขวนค่ะสะพานแขวน
น้อย จังหวัดจันทบุรีนะครับ เราเข้าไปดูความสวยงามที่เราบันทึกเอาไว้หลายแห่งหลายช็อตแล้วยังมีต้นไม้ที่เปิดประตูทะลุมิติได้นะครับ
โอเคที่นี่ที่ไหนพี่ปาพูดหน่อยสิ มีที่ไหนน่าท่องเที่ยวบ้าง ที่นี่วัดเขาบรรจบนะคะเรามาจากต้นสมพงษ์นะคะเขาเรียกว่าประตูสัจธรรมบางคนเขาก็เรียกว่าประตูสวรรค์นะคะตรงนั้นสวยมากเขาเรียกต้นสมพงษ์นะคะถ้าเป็นคู่รักไปยืนและอธิษฐานตรงนั้นต้นไม้ต้นเนี้ย
ประตูสวรรค์
อายุนานมากนะคะต้นใหญ่มากน่าจะมีลูกเทวดาด้วยเขาบอกว่าจะอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะต้นไม้ต้นนี้ที่เขาบรรจบนะคะจังหวัด จันทบุรีค่ะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะทางช่องเที่ยวไปตามภาษาเราค่ะคุณสินพล Aongbangnoi นะคะขอขอบคุณนะคะที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องค่ะขอบคุณค่ะ วิดีโอนะคะทุกคน โอ้ยสวยกันทุกคนเลยค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
เดิน
ก็ตกไงคะพี่ <laughs> ก็ตกไงคะ
กำลังจะเดินกลับไปขึ้นรถแล้วค่ะ
เมื่อกี้ไปประตูทะลุมิติตรงไหนเนาะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
คนไม่เยอะแต่มันหลายตันน่ะ
เกิน20
เกิดเยอะที่ถอยเร็วถอยเร็ว
เรื่องที่มาเนี่ยอันเก่าแล้วก็มีอันใหม่
ไม่ได้ลงอย่าไป เขาทะลุ แต่ไม่ได้
ค่ะโอเค ถ่ายอาม่านะถ่ายม่าไว้อาม่าไว้ดูที่บ้าน
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตัวเองหันหน้ามา <laughs> ตรงนี้นี่โอนเอ็นโอนเอ็น เราเดินหมุนหมุนกันเราเดินหมุน
หมุน
อันนี้เรายืนอยู่บนสะพานแขวงนะคะนี่สะพานแขวง เราเดินเรายืนกับเพื่อนเราอยู่นะโดยขาสั่นๆ
น้ำตกเขาบรรจบค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันแขว่งไปแขว่งมา
มันสะพานแขวนโยกไปโยกมา
เสียดายพี่ชิดชัยไม่มานะ เราขาดนายแบบไปเลย
ในแบบ แกอะไรอ่ะ พูดสิ สวยด้วย
อืม
เอ๊ะมีดแกน
มีแกน
อะไรเธอแกนไม่โต
จังหวัด แกนไม่โต ต้นสมพงษ์ต้นสมพงษ์
โอ้สวยมาก
ใช่เขาบอกว่าถ้าคู่รักมายืนอธิษฐานเขาบอกถ้ายืนอธิษฐานจะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเขาบอกเงี้ยเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อนะคะ
สวยจริง อุ้ยมีหัวปีอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวเข้าไปแตะ
ดูหัวปีอย่างนี้ก็มี
ต้นสมพงษ์ค่ะ บางคนเขาเรียกว่าประตูทะลุมิติสมพงษ์ค่ะ เขาบอกถ้าเป็นคู่รักเดินมาได้เลยค่ะ
อันนี้ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
สวยนะ
นี่เข้ารีสอร์ทเลยมั้ง แล้วพรุ่งนี้ก็ เริ่มไปเที่ยวทะเล <laughs>
โอ้หมาผู้ดีเลยว่ะ
หมาผู้ดีอ่ะ
หมาผู้ดีดูหมาคุณนายมาก
หญิงมาใกล้ๆมาถ่ายคู่กัน
ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะไปพักที่รีสอร์ทกันแล้วค่ะ
จัน
รีสอร์ทหรือโรงแรมเนาะ
จันนครอะไรนะจันทิธานีปะ
อ๋อใช่อะไรจันๆเนี่ยแหละนครนครนะ
จันธานี จันทารา
<laughs> เราพอฟังได้
จันนคร จันนครเนี่ย
จันนคร
ไปเลี้ยงบุกเลยอ่ะไม่อยากเข้าวัน
จันสักอย่าง
เสียเวลา
เข้าวัน <laughs>
เข้า ค่ำๆหน่อย
จริงนะมันต้องมีอีกวัดหนึ่งที่ยุ้ยบอกพี่ปาแต่พี่ปาไม่ได้แวะมันเวลามันหมดไง
โอ้ยนี่มาโทนเดียวกับหญิง
รอ
เวลามันหมด เพราะแกกลัวว่าไปถึงนู่นเดี๋ยวมันจะมืดแกบอกเดี๋ยวมันจะมืด
ไป
โอ้แต่สวยจริงๆนะมัน
สวย
ผมไปถ่ายที่ภูนาง
เราไปดอยภูนางมีต้นสมพงแบบนี้เหมือนกันพี่หญิง
ดอยภูนางมีต้น แต่นั้นเขาเข้าหากันจริงๆเลย
เออเขาไขว้หากันเลยอ่ะ
เข้ามารวมกันเป็นต้นเดียว
โอ้มันแปลกมากเหมือนใครจับ
แปลกมาก
นี่เราเห็นต้นไม้สวยๆหลายต้นแล้วนะที่ไปถ่ายมาเนี่ย
ใช่
นี่รู้สึกจะเป็นที่ที่นะใช่ไหม
ใหญ่อลังการสวยๆนั้นเลย
หญิง
ใช่
ที่เราอ่ะ
ที่ไปถ่ายลากอะ
เออ
ใช่
สวยอลังการแต่ละต้นน่ะโอ้โห
ใช่ อันนี้ก็โอ้โหโชคดีไป
วิ่งอ่ะลอตเตอรี่ <laughs> ถ่ายทำไปแล้วทำงานทำงาน
เอ อถ่ายทำเสร็จแล้วไปแล้วกลับบ้าน ทำงาน
ถ่ายป้ายกันหน่อยถ่ายป้าย
ถ่ายไหม วัดเขาบรรจบ ไปหญิงก็ไปเข้าไป
ตอนนี้ถ่ายป้ายกันอยู่นะคะ ถ่ายป้าย วัดเขาบรรจบนะคะ